ช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .สี่ เลยนะครับ Incredible English สี่ นะครับสำหรับชั้นป .สี่ แล้วก็ชื่อหนังสือเหมือนกันนี้นะครับ คือ New อ่า New Say Hello ห้า นะครับของชั้นป .ห้า แล้วก็ New Say Hello หก ของชั้นป .หก ที่ ยี่สิบสาม นะครับของหนังสือ Say Hello หก ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ มาเข้าในเนื้อหากันเลยนะครับ นั่นก็คือ look at นะครับ the check ก็คือจงตรวจสอบนะครับคำที่มีเครื่องหมายขีดถูกนะครับนะ เช็คแปลว่าตรวจสอบให้ดูตรงที่เครื่องหมายนี้นะครับ for each each แปลว่าแต่ละนะครับ แต่ละ แต่ละ boys and girl activity activity แปลว่ากิจกรรมนะครับ แต่ละกิจกรรมที่เด็กผู้หญิงของเด็กผู้หญิงหรือของเด็กผู้ชายทำนะครับ in a week ในแต่ละหนึ่งสัปดาห์นะครับ และแล้วนะครับ then และแล้วให้เขียนเขียนคำนี้ลงไปนะครับคือ uh, always usually often sometimes or never คำเหล่านี้เขาเรียกว่า adverb of frequency ลูก adverb of free อ่า free นะครับ frequency แปลว่าคำขยายกริยาบอกความถี่คำขยายคำขยายกริยาบอกความถี่ก็คือบอกว่าบ่อยเท่าไหร่นะครับ สม่ำเสมอ หรือนานๆครั้งหรือไม่เคยเลยนะครับ Always สม่ำเสมอ usually บ่อยๆนะครับ often มักจะ sometimes บางครั้ง never ไม่เคยเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในตารางครับ ตารางนี่คือ name name คือชื่อนะครับ พิม แอน ทอม แมรี่ แล้วก็เจนนะครับ แล้วก็ปีเตอร์ exercise คือกิจกรรมนะครับ ก็มีภาพให้เห็น Monday นะครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เจ็ดวัน How often แปลว่าบ่อยเท่าไหร่นะครับ บ่อยเท่าไหร่นะคุณครูจะพยายามแปลหมดทุกคำศัพท์นะครับ ทีนี้เราก็เลยมาดูอย่างนี้นะลูกนะ ข้อที่หนึ่งเขาเขียนมาให้แล้วว่า sometimes sometimes เนี่ยแปลว่าบางครั้งนะครับนะบางครั้ง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยขีดถูกเห็นไหมครับ เพราะมีวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เท่านั้นใน เจ็ด วันนะครับทำเสีย สามสิบ วันก็ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับนะนะครับไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใช้คำว่า sometimes ก็เลยแต่งเป็นประโยคว่าพิมพ์ sometimes go swimming นะครับลอกมาจากข้างล่างนี่นะครับนะประโยคที่สองให้ลูกก็แต่งลงไปตรงนี้เลยนะครับ แต่คุณครูต้องการทำตรงนี้เพราะต้องการให้เห็นรายละเอียดด้วยนะครับว่าทำบ่อยแค่ไหนนะครับ พิมพ์บางครั้งถึงจะไปว่ายน้ำนะครับ ทีนี้ sometimes พวกนี้นะครับ always พวกนี้นะครับ เป็น adverb of frequency เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ เข้ามาเสริมนะครับนะกิริยายังต้องเติม s ตามประธานนะครับ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็ยังต้องเติม s แต่ถ้าเป็น modal verb อ่านี่คุณครูเสริมมาอีกนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้เมื่อกี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้หน้าที่เท่าไหร่นะ หน้าที่ ยี่สิบสอง เมื่อกี้นะครับ ถ้าพิมพ์ should นะครับ should เป็น modal verb อ่า go นะ should go swimming นะคุณครูต้องการให้เห็นความแตกต่างนะครับนะที่ยกไม้เห็นตลอดอย่างนี้คือต้องการให้นักเรียนได้เก่งนะครับนะ sometimes นะครับเป็น adverb of frequency นะครับ เอามาใส่เมื่อไหร่นะครับกริยาก็ต้องเปลี่ยนไปตามประธานนะครับ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็ต้องเติม s แต่ถ้าใส่ modal verb นะครับ should เป็น modal verb นะ modal mo นะครับนี่ o นี่ dal นะครับ modal verb should เป็น modal verb นะครับกริยาไม่ต้องเติม s นะครับนะนี่คือความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้นะครับ โอเค มาข้อที่สอง and นะครับ and นี่ทั้ง เจ็ด วันเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้ง เจ็ด วันเนี่ย เราก็ใช้ always เพราะ always แปลว่าสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะลูกอ่ะเดี๋ยวบอกเองเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ เจ็ด วันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหมครับนะ always นี่เขาบอกว่าเป็นการกระทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อกี้ sometime เห็นไหมครับ sometime มี เจ็ด วันนะครับนะ เจ็ด วันเนี่ยถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มัน สาม วันครึ่ง เพราะฉะนั้นนี่ สาม วันนะครับยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาตีว่าประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ sometime นะประมาณเอาประมาณลูกนะทอมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวันนะครับหกวันนี่ก็ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็ตีประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ภาษาอังกฤษเขาใช้ usually ครับนะครับ แปลว่าบ่อยๆนะครับนะ บางทีเราก็แปลว่ามักจะ แต่คุณครูถือว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแปลว่าบ่อยๆ ดีกว่านะครับ ก็ Tom usually go นะครับเห็นไหมกริยายังต้องเติม s นะครับ walking ก็ไปเดินนะครับ บ่อยๆ ทีนี้มา Mary Mary สี่ สี่วันนะครับ ก็ตีว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ often เนี่ยปกติแล้วค่อยใช้ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ก็ให้ใช้ often ได้เลย ก็เลยแปลว่ามักจะนะครับนะ เพราะถือว่าครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวเองนะครับ Mary มักจะตามภาพนะครับ คุณครูลืมบอกเมื่อกี้นะครับ อันนี้ walking เดินนะครับ อันนี้ jogging นะครับ วิ่งเหยาะๆนะครับ วิ่ง jogging ก็คือวิ่งเหยาะๆนะครับ นี่เดิน อันนี้นะครับคือเล่นเล่นแอโรบิกนะครับนะ Mary often does นะครับ aerobic เล่นแอโรบิกก็ใช้คำว่า does ไปเลยนะครับนะ does aerobic ส่วนภาพนี้นะครับก็คือเล่นโยคะนะครับ เจนเล่นโยคะไม่มีเลยไม่ได้ขีดเลยสักวัน เพราะนั้นใช้ never นะครับ never นี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ คือไม่เคยเลย เจน never does yoga นะครับ เล่นโยคะก็ใช้ว่า does yoga ไม่ไม่ใช่ว่า do อ่าไม่ใช่ว่า play yoga นะลูกนะ ใช้ does yoga ปีเตอร์นะครับสามวัน สามวันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นใช้คำว่า sometimes เหมือนกับข้อแรกนะครับ does sit up นะครับ อย่างนี้เรียกว่า sit up นะครับนะ เป็นที่เข้าใจกันนะครับ sit up เนี่ยปีเตอร์ก็บางครั้งนะครับ แปลว่าบางครั้งลูกต้องดูให้ดีนะครับ sometimes แปลว่าบางครั้ง never แปลว่าไม่เคยนะครับ often แปลว่ามักจะ หรือแปลว่าบ่อยๆนะสองคำนี้นะครับ ส่วนมากจะแปลผิดกันอยู่เรื่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ในสำนวนครูอภินันท์ก็ often แปลว่ามักจะ usually แปลว่าบ่อยๆก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเขียนในหนังสือ workbook แต่ถ้าเขียนในสมุดก็โอเคตามนั้น แล้วก็จบหน้า ยี่สิบสาม นะครับ ก็ขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง krunan Channel นะครับ ช่วงนี้โรงเรียนยังไม่เปิดนะครับ นักเรียนต้องการที่จะหาผู้ช่วยนะครับนะในการเฉลยแบบฝึกหัดคุณครูอภินันท์ก็เลยพยายามเร่งทำนะครับนะ เพราะว่าคุณครูเพิ่งทำของชั้นป .ห้า เสร็จมานะครับร้อยกว่าหน้า ก็เลยชั้นป .หก นี้ใจเย็นๆนะลูกนะ เพราะจากชั้นป .หก นี่คุณครูเพิ่งทำนะครับ มีนักเรียนเขียนคอมเมนต์ว่าให้คุณครูช่วยทำหน้าโน้นหน้านี้ ก็รอไปสักแป๊บนะลูกนะ คุณครูจะทำเรียงไปทีละหน้าละหน้าเรื่อยๆนะครับนะ ทั้งในส่วนของ Workbook และก็ในส่วนของ Student Book นะครับผม โอเคครับ จบหน้าที่ ยี่สิบสาม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.